สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวนะคะ วันนี้เนี่ยมีเมนูสุขภาพมานำเสนอนะคะ นั่นคือโจ๊กลูกเดือยค่ะ เพราะว่าลูกเดือยเนี่ยนะคะ ก็มีส่วนช่วยทำให้อาการนอนไม่หลับเนี่ยบรรเทาลงได้นะคะ เดี๋ยวไงวันนี้เราจะมาลองทำกันไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ ส่วนผสมของโจ๊กลูกเดือยนะคะ เริ่มแรกนะคะก็คือตัวลูกเดือยค่ะ อันนี้เอามาล้างซาวน้ำสัก สองสาม ครั้ง หรือว่าซาวจนกว่าน้ำจะใสนะคะ แล้วก็สะเด็ดน้ำพักไว้ น้ำซุปนะคะ จะใช้เป็นซุปผักก็ได้ หรือว่าซุปซี่โครงหมูก็ได้นะคะ อันนี้เป็นมันเทศนะคะ หั่นเต๋าต้ม แล้วก็เผือกหั่นเต๋าต้มเหมือนกันนะคะ ส่วนอันนี้เป็นมันเทศที่เราจะเอาไปลงไปต้มกับลูกเดือยนะคะ ก็หั่นเป็นเต๋าชิ้นใหญ่ๆก็ได้ เกลือป่นนะคะ ซีอิ๊วขาว สำหรับอัตราส่วนนะคะ คุณผู้ชมเข้าไปดูได้ที่ FoodTravel ดอท ที วี นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เราจะมาเริ่มทำโจ๊กลูกเดือยของเราเลยนะคะ เอาตัวลูกเดือยเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปในหม้อนะคะ แล้วก็น้ำซุปนะคะ ใส่ให้พอท่วม เนี่ยนะคะ ให้พอท่วมตัวลูกเดือยก่อน เพราะจริงๆเราจะต้มไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเปื่อยนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ แล้วก็รอให้มันเดือด นี่นะคะ หรือจะใส่น้ำเพิ่มลงไปอีกก็ได้ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือตัวมันเทศนะคะ เพราะว่าจุดประสงค์ที่ใส่เนี่ยก็คือเพิ่มรสชาติด้วย แล้วก็เพิ่มสีสันนะคะ เพราะว่าตัวลูกเดือยเปล่าๆเนี่ย เวลาต้มไปอ่ะจะเป็นสีขาวๆอะนะคะ เหมือนโจ๊ก แต่ว่าวันนี้เราอยากให้มีสีสันหน่อย เราก็เลยจะเอาตัวมันเนี่ยใส่ลงไปด้วย ทีนี้เราก็ปล่อยเดือดแล้วก็ต้มไปเลยค่ะ นี่นะคะ ใส่เกลืออีกสักเล็กน้อยก่อนละกัน นี่นะคะ ก็คงใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันละกันค่ะค่ะ นี่เราต้มมาสักพักจนกระทั่งเดือดแล้วนะคะ จะสังเกตเห็นว่าจะมีฟองหรือโฟมเนี่ยลอยขึ้นบนผิวหน้านะคะ เราก็ช้อนออกนะคะ ค่อยๆคอยช้อนออกจะได้อย่างที่บอก ท่านดูน้ำงวดหรือแห้งไปเนี่ยใส่น้ำซุปเติมได้นะคะ เพราะว่าการทำโจ๊กหรือต้มโจ๊กก็คล้ายๆกับการตุ๋นข้าวนะคะ ให้มันเปื่อยนิ่ม แต่อันนี้ก็กรณีเดียวกันกับลูกเดือยเหมือนกันค่ะ ก็เราต้องการให้มันเปื่อยนิ่มเราก็จะใช้เวลาตุ๋นไปเรื่อยๆ นี่นะคะ เราช้อนฟองออก ให้ดูน้ำใสๆนะคะ ตัวมันเราก็ดูว่า ค่อนข้างจะสุกดีเพราะว่าสีจะเหลืองเข้มขึ้นมานะคะ ทีนี้เราก็จะ ทำการปั่นเจ้าตัวลูกเดือยกับมันเทศเนี่ยนะคะ ให้มัน ค่อนข้างละเอียดนิดนึง แต่ไม่ถึงกับปั่นจนเป็นน้ำเลยนะคะ คือเรายังให้มีเนื้อเนื้ออยู่บ้าง ก็วันนี้เรามีตัวช่วยก็คือเครื่อง hand mixer หรือเครื่องปั่นมือเนี่ยนะคะ แต่กรณีที่คุณผู้ชมไม่มีตัวเจ้า hand mixer เนี่ยนะคะ ถ้ามีเครื่องปั่นที่เป็นเหมือนเครื่องปั่นน้ำผลไม้อย่างนั้นก็ใช้ได้นะคะ หรือถ้าไม่มีทั้งสองอย่างนี้เลยจริงๆเนี่ย ก็ต้องใช้เวลาในการต้มนานหน่อยนะคะ กว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะเปื่อย หรือค่อนข้างที่จะเละนะคะ อีกวิธีหนึ่งดีกว่า คือ สามารถก่อนจะต้มทุกอย่างเนี่ยหรือลูกเดือยเนี่ย เอาใช้ครกตำหยาบๆก็ได้นะคะ แล้วค่อยเอาลงมาต้มก็เป็นอีกวิธีหนึ่งของของการต้มให้มันเปื่อยเนี่ยนะคะ ตอนนี้เราก็จะปั่นสักนิดนึงก่อน เนี่ยนะคะ อยากได้หยาบสักแค่ไหนเราก็หรือละเอียดสักแค่ไหน เราก็ปั่นไป เฮ้ย ขอโทษที จะเห็นว่าน้ำแห้งไปนะคะ เราเอาน้ำเนี่ยใส่เพิ่มเข้าไปได้นะคะ ตอนนี้จะเป็นช่วงของการตุ๋นนะคะ สีเหลืองที่ได้ก็มาจากมันเทศนะคะ หรือถ้าอยากจะเปลี่ยนเป็น ฟักทองก็ใช้แทนกันได้เหมือนกันนะคะ เนี่ยนะคะ ก็จะดูถ้าสังเกตดูนะคะ ความละเอียดหรือ เอ่อตัวเม็ดลูกเดือยเนี่ยก็ค่อนข้างดูคล้ายโจ๊กเหมือนโจ๊กแล้วนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้ก็อยู่ที่เราจะตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ อย่างที่บอกอาจจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะคะ ในการตุ๋นไปเรื่อยๆ ถ้าน้ำงวดก็ค่อยๆเติมน้ำ เดี๋ยวช่วงนี้เราจะตุ๋นไปเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีนึง ค่ะนี่เราทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะเราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะเราก็มาดูว่าตัวลูกเดือยเนี่ยมันเปื่อยดีไหมถ้ายังเป็นไตแข็งๆเนี่ยก็ต้มต่อไปนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยคือต้องหลีเป็นไฟอ่อนนะคะ แล้วก็หมั่นคอยกลับมาคนเช็คเสมอเพราะว่ามันอาจจะตรงก้นเนี่ยมันจะติดตรงก้นหม้อหรืออาจจะไหม้ได้เราต้องคอยมาคนเสมอนะคะ นี่อาจจะใส่น้ำเพิ่มลงไปหน่อยด้วยเพราะดูข้นเกิน เนี่ยนะคะ เราก็จะ ต้มต่อไปเรื่อยๆก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวตอนที่มันได้ที่แล้วเรากลับมาดูกันอีกทีนึงแล้วกัน ค่ะนี่เราต้มตัวลูกเดือยเรามาสักประมาณชั่วโมงครึ่งเกือบสองชั่วโมงได้แล้วนะคะแล้วตะกี้ก็ชิมดูตัวลูกเดือยเนี่ยก็มีนุ่มคือไม่มีตัวไตๆที่เป็นกรุบๆแล้วเนี่ยก็แสดงว่าใช้ได้แล้วนะคะ ระหว่างที่ต้มไปน้ำงวดไปเราก็เติมน้ำซุปใส่เข้าไปนะคะ ทีนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะถ้าคุณผู้ชมชอบให้มันใสหน่อยรู้สึกว่ามันข้นไปเนี่ยสามารถเติมน้ำซุปได้อีกนะคะ รสชาติก็จะ ค่อนข้างจะจืดๆนะคะเพราะว่าจะได้ให้เติมกันเองทีหลังถ้าชอบเค็มชอบ เอ่ออาจจะอยากใส่เหมือนโจ๊กมีเติมเปรี้ยวหรือเผ็ดอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะแต่เราจะเพิ่ม ให้มันมีตัวรสสัมผัสแบบเป็นเหมือนเนื้อเนื้อแต่เราไม่ได้ใส่เนื้อสัตว์นะคะเราใส่เป็น เอ่อตัวเผือกกับมันต้มแทนที่เราหั่นลูกเต๋าเนี่ยค่ะก็ใส่ลงไปเลยนะคะ อาจจะเหลือไว้โรยหน้าอีกสักนิดนึง เนี่ยนะคะแล้วก็ชิมรสถ้ารู้สึกว่ามันจืดมากจริงๆก็ เติมเกลือหรือซีอิ๊วขาวได้ หรือถ้าชอบเป็นน้ำปลาก็ใส่น้ำปลาได้เลยนะคะแต่ถ้าไม่ชอบคาวก็เป็นเกลือเนี่ยแหละค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ ค่ะโจ๊กลูกเดือยเราพร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วนะคะก็นี่ค่ะเรา ยกมาตักเสิร์ฟใกล้ๆหน่อย ตัวเนื้อโจ๊กนะคะถ้า ชอบละเอียดมากก็ใช้เวลาปั่นหรือตำตัวลูกเดือยให้มันแหลกมากขึ้นนะคะหรือปั่นนานขึ้น อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบอีกเพราะบางคนชอบให้มันมีเนื้อเนื้อตัว เม็ดลูกเดือยหรือตัวเม็ดข้าวนะคะเวลาที่เป็นโจ๊ก นี่นะคะ ก็อาจจะ ก่อนเสิร์ฟโรยด้วยตัว มันมันเทศที่เราต้มไว้กับเผือกไว้อีกหน่อย แล้วก็ ต้นหอมหรือผักชี ต้นหอมหรือผักชีเนี่ยซอยโรยได้อีกนะฮะ ถ้าชอบก็ใส่ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ โจ๊กลูกเดือย ก็วิธีการทำกับอัตราส่วนนะคะ คุณผู้ชมเข้าไปดูได้นะคะ ที่เว็บไซต์ของเราที่ FoodTravel ดอท ที วี นะคะ วันนี้คงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel ดอท ที วี สวัสดีค่ะ